สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Age ช่องที่นำเสนอข้อมูลและรีวิวรถยนต์ที่น่าสนใจสำหรับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Toyota Hilux Revo GR Sport สองพันยี่สิบห้า รถกระบะสายพันธุ์แกร่งที่มาพร้อมกับสมรรถนะและดีไซน์ที่โดดเด่น Toyota Hilux เป็นชื่อที่คุ้นเคยในวงการรถกระบะมายาวนาน ด้วยความทนทานและความสามารถในการลุยทุกสภาพถนน รุ่น GR Sport สองพันยี่สิบห้า นี้ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มความสปอร์ตและสมรรถนะที่เหนือกว่าเดิม เริ่มจากภายนอกของ Hilux Revo GR Sport สองพันยี่สิบห้า ที่มีการปรับดีไซน์ให้ดุดันยิ่งขึ้น กระจังหน้าและกันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ ตกแต่งด้วยสีดำเมทัลลิกเสริมด้วยชุดแต่งซุ้มล้อสีดำที่เพิ่มความกว้างของฐานล้อหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร และหลัง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร เพื่อรองรับการขับขี่ที่มั่นคงยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังติดตั้ง sport bar หลัง GR Sport ดีไซน์ใหม่และล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วพร้อมยาง บี เอฟ Goodrich ขนาดเศษ สองร้อยหกสิบห้า ส่วน หกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ที่ช่วยเสริมลุคสปอร์ตและความสามารถในการลุยทางวิบาก ภายในห้องโดยสารของ Hilux Revo GR Sport สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้สปอร์ตและหรูหรายิ่งขึ้น เบาะนั่งหุ้มหนังซูเอเดแบบเจาะรูสลับกับหนังสังเคราะห์เย็บด้วยด้ายสีเทาเบาะคู่หน้าเป็นแบบสปอร์ตโดยฝั่งคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้ พนักพิงศีรษะมีสัญลักษณ์ GR Sport แถบตกแต่งภายในใช้สีเทา Silver Smoke และสีดำเมทัลลิกเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ในส่วนของเทคโนโลยีและความบันเทิง Hilux Revo GR Sport สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบ T-Connect ที่ช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับรถยนต์ได้อย่างง่ายดาย ระบบเสียงประกอบด้วยลำโพง หก ตัวที่มอบประสบการณ์การฟังเพลงที่ยอดเยี่ยม เครื่องยนต์ของ Hilux Revo GR Sport สองพันยี่สิบห้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซลรหัส หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี ขนาด สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบแปรผันอินเตอร์คูลเลอร์ให้กำลังสูงสุด สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าที่ สามพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ช่วง หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ช่วยให้การขับขี่ในทุกสภาพถนนเป็นไปอย่างราบรื่นและมั่นใจ ระบบกันสะเทือนของ Hilux Revo GR Sport สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนนที่ดีขึ้น โดยติดตั้งโช้คอัพแบบ monotube ที่วางตำแหน่งห่างจากแชสซีมากขึ้น สปริงหน้าได้รับการปรับจูนใหม่ และติดตั้งเหล็กกันโคลงหน้าขนาดใหญ่ขึ้น นอกจากนี้ยังมีการเสริมความแข็งแรงของแชสซีด้วยการเชื่อมเพิ่มเติม เพื่อรองรับการขับขี่ที่สมบุกสมบัน ระบบเบรกของ Hilux Revo GR Sport สองพันยี่สิบห้า ก็ได้รับการอัปเกรดเช่นกันโดยเปลี่ยนเบรกหลังเป็นดิสเบรก และเพิ่มขนาดจานเบรกหน้าจาก สิบหก นิ้วเป็น สิบเจ็ด นิ้ว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการหยุดรถและความปลอดภัย ในด้านความปลอดภัย Hilux Revo GR Sport สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ครบครัน เช่นถุงลมนิรภัย เจ็ด จุด ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อฟรี ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ระบบเตือนการออกนอกเลนพร้อมดึงกลับอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองภาพรอบคันที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกการเดินทาง Hilux Revo GR Sport สองพันยี่สิบห้า มีสีตัวถังให้เลือกทั้งหมด สาม สี ได้แก่สีดำ Attitude Black Mica สีขาว Platinum White Pearl และสีแดง Emotional Red โดยสีขาวและสีแดงจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หนึ่งหมื่น บาท ราคาจำหน่ายของ Hilux Revo GR Sport สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถกระบะที่มีสมรรถนะและอุปกรณ์ครบครันเช่นนี้ สำหรับผู้ที่สนใจ Hilux Revo GR Sport สองพันยี่สิบห้า สามารถเยี่ยมชมและทดลองขับได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศหรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านเว็บไซต์ของโตโยต้าประเทศไทย ขอบคุณที่รับชมการรีวิว Toyota Hilux Revo GR Sport สองพันยี่สิบห้า จากช่อง Auto Ace หากคุณชื่นชอบ และต้องการติดตามรีวิวรถยนต์รุ่นอื่นๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ